ร้อยนะครับกับเมนูกระเพาะปลาของฟุกนะครับบอกแล้วว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง Marvel-X Channel นะครับวันนี้นะครับใกล้เทศกาลตรุษจีนปี 2568 แล้วนะครับวันนี้ฟุกก็เลยจะพามาทำเมนูกระเพาะปลานะครับบอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากไม่มีเหล้าจีนก็สามารถทำกระเพาะปลาอร่อยๆได้นะครับว่าแต่วัตถุดิบมีอะไรบ้างขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับตามมาดูได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรานำขิงนะครับมาสไลด์เป็นแผ่นก่อนนะครับเพื่อใช้ในการทำตัวน้ำซุปนะครับ ตัวขิงก็จะสไลด์ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานำกระเพาะปลาลงมาต้มก่อนนะครับให้สุก ให้เราใส่ตัว ขิงสไลด์ลงไปนะครับประมาณสัก 3-4 แผ่นก็ได้นะครับตามด้วยกระเพาะปลา สูตรนี้นะครับถ้าใครอยากให้ลดกลิ่นคาวเยอะๆสามารถใส่น้ำส้มสายชูเพิ่มเติมลงไปด้วยได้นะครับ แล้วก็คนเลย ต้มทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะครับ พอต้มครบ20นาทีแล้วนะครับให้เราตักผักขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยนะครับในส่วนของน้ำซุปนะครับให้เราใส่ ขิงสไลด์นะครับลงไป ตามด้วยรากผักชีนะครับ กระเทียม พริกไทยเม็ดครับ และสุดท้ายนะครับฟุกจะใช้เป็นน้ำสต๊อกสำเร็จรูปแบบเข้มข้นนะครับใส่ลงไปได้เลย จากนั้นคนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเราค่อยใส่ไก่นะครับจะได้ไม่คาว เมื่อน้ำร้อนแล้วนะครับให้เราใส่ไก่ลงไปนะครับใครจะใช้เป็นโครงไก่ด้วยก็ได้แต่ว่าอันนี้ฟุกจะใช้เป็นน่องนะครับแล้วก็อก นะครับ2ชิ้นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเอามาฉีกกันนะครับต้มประมาณ20นาทีนะครับ อันนี้นะครับพอเราต้มได้ประมาณ20นาทีนะครับเดี๋ยวเราตักเพื่อเอาอกไก่ออกมาฉีกนะครับ ต้มได้น้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับให้เราใส่ตัวกระเพาะปลาที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะครับลงไป ตามด้วย หน่อไม้นะครับใส่ลงไปได้เลย เห็ดหอมนะครับที่หั่นเตรียมไว้ จากนั้นนะครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำครับเพิ่มสีสัน น้ำตาลทรายครับ พริกไทยป่นนะครับ คนให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวต้มทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับอีกสักประมาณ10 นาทีเนาะให้ทุกอย่างนิ่มลงก่อนนะครับ นะครับพอ กระเพาะปลานิ่มแล้วนะครับผักต่างๆนะครับสุกแล้วก็ให้เราใส่ อกไก่ฉีกนะครับลงไปได้เลย ตามด้วยนะครับ แป้งมันละลายน้ำนะครับ อันนี้ฟุกใช้ประมาณ8ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผสมน้ำก็ใส่ทีละครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ดูที่ความหนืดว่าได้ตามที่เราชอบแล้วหรือยังนะครับ พอเราใส่แป้งมันเข้าไปนะครับตัวน้ำก็จะเริ่มมีความหนืดนะครับ เรียบร้อยนะครับกับเมนูกระเพาะปลาของฟุกนะครับบอกแล้วว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆนะครับใครจะเอาไปทำกินในช่วงตรุษจีนนะครับบอกเลยสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวฟุกขอตัวไปอร่อยนะคะกับเมนูกระเพาะปลาก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นเมนูอะไรนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงแล้วนะคะขอตัวไปอร่อยกับกระเพาะปลาก่อนนะครับ